ครับก็เทปนี้นะครับก็จะเป็นเทปสั้นๆ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมเพิ่ง ค้นพบเจอโดยบังเอิญจากการทำงาน Blender มาหลายปีนะครับ ก็คือว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานบน Viewport 3D ของ Blender นะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่ามีมุม แบบนี้ ได้แค่มุมเดียว คือหมายถึงว่า ถ้าเพื่อนๆเซตกล้องนะครับ ไปที่กล้อง กด0นะฮะ แล้วก็กดเลือก นะคาเมล่านะ กดตรงนี้ กด Shift Z ก่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้เนี่ย เวลา ผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเขาเรียก Focal Lenght ในกล้องเนี่ย ผมก็คีย์ตัวเลขแบบนี้ กล้องก็จะเปลี่ยน Focal Lenght นะฮะ ไป แบบนี้ นี่ก็คือการทำงานบนกล้องนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยน Focal Lenght ได้นะฮะ แต่ทีนี้ บางครั้งเนี่ยเราทำงาน 3D นะครับ บน Viewport 3D แล้ว โปรแกรม Blender เนี่ยเขาจะมีการ setting ที่ default เนี่ย ของ Focal Lenght ที่ล็อกไว้ แต่เราสามารถที่จะปรับ Focal Lenght นี้ได้นะครับ โดยการกด N นะครับ แล้วก็ ไปที่ View นะฮะผมรู้สึกว่าการค้นพบเนี้ยมัน work มากสำหรับเวลาเราทำโมเดลในห้องแคบๆนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดดูตรงนี้เราจะเห็นว่า focal length ของเขาเนี่ยก็คือ 50 ซึ่งนี่คือมาตรฐานของโปรแกรม Blender นะครับ เราสามารถที่จะปรับ focal length ได้นะฮะโดยการเปลี่ยนตัวเลขอย่างนี้ ปึ๊บจะเห็นว่า ตัว Viewport 3D เนี่ยจะถูกเปลี่ยน focal length แล้วจะทำให้ห้องแคบๆของเราตรงนี้จะดูกว้างขึ้นนะครับเพราะว่า focal length ถูกเปลี่ยน แล้วก็ในบางกรณีนะครับ อย่างเช่น เราอยากจะดู ห้องของเราเนี่ยฮะแล้ว เราสามารถที่จะใช้ clip start ตัด กล้องจาก viewport ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งค้นพบกดหนึ่งนะครับ คือปกติเนี่ยจะทำได้ที่กล้องนะครับ แต่ผมเพิ่งรู้ว่า viewport ก็ทำได้นะครับ ผมขยับเห็นไหม ตรงนี้ก็คือจะตัดโดยอัตโนมัติ ซึ่งผมว่าสะดวกมากในการทำงาน ห้องแคบๆนะฮะ แบบห้องนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราจะ กลับมาที่เดิมนะครับ ก็กดตัวเลขนะฮะตรงนี้ จะเห็นว่าห้องแคบๆเนี่ย ถ้าเราปรับพวกนี้ได้ก็จะทำให้การทำงานเราสะดวกมากเลยนะฮะอย่างเงี้ย ก็ ถอยออกมานะฮะแล้วก็ ตัดปุ๊บนะ อะไรนี้เป็นต้นนะครับก็ ตรงนี้ถ้าผมเปลี่ยนเป็น 50 ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ อย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับการทำงาน ห้องที่มีขนาดเล็กนะฮะ work มากเลย นะตรงนี้ ก็หวังว่าทิปเล็กๆน้อยๆนี้น่าจะช่วยให้มีประโยชน์สำหรับการทำงาน ห้องแคบๆนะครับ ได้ดีขึ้นเราก็ปรับได้ตลอดนะฮะ ว่ามันสะดวกมากเลยนะฮะ ก็จบคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ